คุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่มไม่ให้เสียเวลาเพราะคุณผู้ฟังบอกว่าโอ้ยน่าติดตามน่าติดตามและก็น่าติดตาม
ครับ น้องนิสลาฮะเขาบอกว่าเมืองอุตรดิตถ์หรือว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นจะเป็นจังหวัดที่มี3วัฒนธรรมฮะ
ทำไมคะ ค่ะ เอายังไงยังไง
3วัฒนธรรมเนี่ยหลายท่านก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะอะไรคือ3
อืม
วัฒนธรรม
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกน้องนิสลาฮะเขาบอกว่าผู้คนที่นี่เนี่ยก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์มาจากไหนฮะเวียงจันทร์หลวงพระบางก็คือสปป.ลาว
ใช่ ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งมาจากนู่นเลยฮะมาจากเชียงแสน
ค่ะ
ก็คือภาคเหนือสุดเลย
อืม
มาอยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งก็มาจากสุโขทัยงั้นภาษาพูดเนี่ยก็จะพูดภาษาเหนือภาษาลาวและภาษาสุโขทัยก็คือภาษาลักษณะเหมือนภาคกลาง
อืมค่ะ
งั้นชุมชนที่นี่เนี่ยก็จะแปลกแต่ว่าในตลาดของเขาเนี่ยครับที่ตลาดอุตรดิตถ์เนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องของผลไม้นุสลาเชื่อไหมว่าตอนนี้ในช่วงตอนที่พี่หนุ่มเดินทางกลับมาเนี่ยผลไม้
อืม
ในตัวตลาดของอุตรดิตถ์นี่นะโอ้โหอุดมสมบูรณ์น่าไปมากนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สอง อยากให้ไปสัมผัสนั่นคืออำเภอลับแล
อืม
ย้อนกลับไปในสมัยบรมโบราณนั่นคือเขาเรียกกันว่าเมืองลับแล
อืม
ที่จริงคำคำนี้นุสลาฮะ
ทำไมคะ
เขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะครับในสมัยที่บ้านเมืองยังไม่เจริญยังไม่ได้มีบางโพท่าอิฐ
ค่ะ
ยังไม่ได้มีจังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่าเมืองอุตรดิตถ์แต่ว่ามีแล้วเมืองพิชัย
อือฮึ
เมืองลับแลแล้วก็เมืองสว่างคบุรี
ค่ะ
อันนี้นะครับอยู่เนี่ยเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยมันจะปกคลุมในทางเข้าที่อยู่ในหุบเขาทั้งหมดเลย
อา
ในยามค่ำคืนสมมุติว่าน้องนิสลาออกมาข้างนอกเนี่ยในสมัยนั้นไฟฉายมีไหม
ๆไม่มี
ไม่มีจุดเทียนอะไรก็ไม่มี
ก็ไม่มี
เวลากลับในยามค่ำคืนหลังจาก6 โมงไปแล้วเนี่ยหรือ 18 นาฬิกาเนี่ยน้องนิสลาเข้าบ้านไม่ถูกฮะ เพราะมันจะมืดแบบหาทางออกหาทางเข้าไม่ได้เลย
อ๋อ อาๆๆ
คำคำนี้นะครับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านใช้ข้อสังเกตอย่างนี้ว่าคำคำนี้น่าจะมาจากคำว่าลับแรง
ทำไมอะคะ
ลับแรงแปลว่าพอเย็นแล้วมันมืดอ่ะ
อ๋อ
พอพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะนิสลาประมาณทัก
อา
16 นาฬิกาหรือ 17 นาฬิกาตอนเย็นเนี่ย
ๆค่ะ
จะมีเทือกเขาเขาเรียกว่าดอยม่อนฤาษี จะบังพระอาทิตย์นี่เราพูดในสมัยนั้นฮะ
อืม ค่ะ
พอบังพระอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยพระอาทิตย์ก็ไม่ส่องเข้ามาพอไม่ส่องเข้ามามันก็ทำให้มืด
อือฮึ
ทำมืดปุ๊บเนี่ยเป็นภาษาของท้องถิ่นก็คือภาษาทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าลับแรง
ค่ะ
ลับแรงหมายถึงมันอากาศมันเย็นแล้ว
อืม
เหมือนเราไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเวลาเขารับประทานข้าวเย็นเขาเรียกข้าวแรงใช่ไหม
อืมใช่ๆๆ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 
คือทานอาหารเย็น เขาบอกว่าคำคำนี้มันเพี้ยนมาเป็นลับแล
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งคำที่มาของเมืองลับแลที่ว่าแต่ว่าเขาจะมีตำนาน
ค่ะ
เล่าขานเกี่ยวกับแม่มุงแม่ไม้อะไรก็แล้วแต่อันนั้นเราไม่ต้องมาสนใจนั่นคือเรื่องของตำนาน
อา
น้องนิสลาฮะเมืองนี้เนี่ยครับหรือว่าอำเภอลับแลเนี่ยมาเป็นที่รู้จักกันในสมัยรัชกาลรัชกาลที่5เสด็จประพาสที่บางโพท่าอิฐแล้วก็เมืองพิชัย
ทำไมคะ อืม
บริเวณนี้ครับก็จะมีผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับมารอรับเสด็จกับ รัชกาลรัชกาลที่5ก็เลยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งให้เป็น พระยา ศรีนพมาศ
ค่ะ
นะครับแล้วต่อมาก็เป็นนายอำเภอลับแลคนแรกปัจจุบันพอคุณเข้าไปปุ๊บจะเห็นอนุสาวรีย์ขอไปอนุสาวรีย์ท่าน
ค่ะ
แล้วตรงนี้เขาเขียนเลยว่าเข้าเขตเมืองลับแลห้ามพูดปด น้องนิสลาถ้าเผื่อสาวๆนะถ้าเผื่อใครมาจีบนะพาไปที่ลับแลเลยไปด้านล่างด้านหลังอนุสาวรีย์ของพระยาศรีนพมาศเลยนะ
อ๋อ เออทำไมอะทำไมอะ ทำไมอะ
เอ้าบอกก็ต้องพูดความจริงเพราะว่ามันอยู่นี่เขาห้ามพูดปด
อาๆๆ
นะครับต้องพูดความจริงให้หมดเลยนะครับหลอกได้
อ๋อ
เข้าไปด้านในสุดก็จะถึงอบต.เขาเรียกหัวดง
ค่ะ
น้องสลาบริเวณด้านนี้เนี่ยจะเป็นตลาดชาวบ้านทั้งหมด
อืม
ทุเรี
ค่ะ
ยนมีหลงหลิน
ค่ะ
แล้วก็มีลังสาดแล้วก็ลางกอง
อ๋อ ก็ลางกองไม่ใช่ลองกอง
ลางกองไม่ใช่ลองกองฮะลางกองเดี๋ยวจะบอกว่ามีที่มาอย่างไรลางกอง
อ้าวเหรอ อาๆอาๆว่ามาเลยว่ามาเลย
แล้วก็ทุเรียนที่เป็นหมอนทองก็มี
อ๋อ
ต้องนิสลาพี่หนุ่มก็ไปสังเกตเขาจะมีรถเทรลเลอร์เลยมาขนทุเรียนเนี่ยออกไปส่งต่างประเทศเยอะมาก
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้ความว่าทุเรียนที่อำเภอลับแลแห่งนี้ถามว่ามีมานานไหมมีมาเกือบ200ปีแล้ว
โอ้โฮ
เอามาจากไหน
เอามาจากไหนอะสิ
เขาเอามาจากอินโดนีเซียเอามาปลูกที่นี่
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นป่าไม่มีใครเป็นเจ้าของที่
อือฮึ
แต่คุณสามารถจะปลูกผลไม้ได้ทุกชนิดหนึ่งทุเรียนเขาปลูกแล้วเงาะไม่มีแต่มีลังสาดมีมะไฟ
อือฮึ
แล้วก็มีมังคุดเห็นไหมครับ
อืม
ทุเรียนลังสาดมังคุด
ค่ะ
มะไฟ มีนะครับทั้งหมด4อย่าง
อะฮะ
แล้วถามว่า ทำไมปลูกมานานแล้วคนท้องถิ่นรับประทานทุเรียนมานานแล้วทำไมไม่มีคนรู้จัก
ก็นั่นน่ะสิ
คืออะไรก็แล้วแต่นิสลามันเป็นเรื่องของท้องถิ่นนะครับทุเรียนที่มาปลูกที่นี่เนี่ยพอไปอยู่ในป่าปุ๊บเนี่ยนุสลาฮะที่บริเวณนี้เนื้อที่ทั้งหมดของภูเขาที่เรียกกันว่า เทือกเขาม่อนขอไปเทือกเขาผีปันน้ำ
อือฮึ
บริเวณนี้เนี่ยคือเทือกเขานี้นุสลาหินจะน้อยอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นดิน
ค่ะ
งั้นเวลาปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะมันจะขึ้นงามมากมันเหมือนลักษณะเป็นทุเรียนป่านุสลา
อ๋อ
คำว่าทุเรียนป่าเนี่ยที่บอกเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครขึ้นไปแต่งกิ่งไม่มีใครไปเก็บ ที่มันออกเมล็ดมาไม่มีใครไปทำอะไรมันทั้งสิ้นเลยเพราะว่าต้นมันสูงจนแหงนคอตั้งบ่า
อืม ค่ะ
เวลาเก็บเนี่ยต้องปล่อยให้มันหล่นลงมา
แล้วก็ค่อยเก็บกิน <chuckles>
แล้วมาตกที่ดินฮะ
อา
ตกที่ดินมันไม่เป็นอะไรแต่ทุเรียนทางภาคตะวันออกที่เราเห็นเนี่ยเขาต้องขึ้นไปแตกกิ่ง
ค่ะ ตก ใช่
ไปตัดแล้วก็ใช้กระสอบ
เอามารับอา
รอง รับใช่ไหมที่นี่เขาต้องปล่อยนะครับหรือปัจจุบันเนี่ยกลายมามีชื่อเสียงแล้วเขาก็จะปีนขึ้นไปแล้วใช้เชือกฮะรูดลงมา
อ๋อ อ๋อ
ทำไมคนถึงรู้จักทุเรียนที่นี่
อา
มีอยู่ปีหนึ่งในสลาฮะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปสักประมาณเกือบ20 ปีแล้วเขามีการประกวดผลไม้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะปรากฏว่าทุเรียนก็เข้ามาประกวดฮะ
ค่ะ
กรรมการชิมอร่อยถูกใจ
อือฮึ
ถามว่าจะเรียกพันธุ์อะไรอ่ะปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยเขาชื่อหลง
อ๋อเหรอ
ก็เลยเป็นทุเรียนหลงลับแลเลย
อ๋อ
มาอีกปีนึงมีการประกวดอีกครับ
ค่ะ
ชนะอีกเจ้าของชื่อหลินฮะ
อา อ๋อ
ก็เลยเป็นหลินลับแลแล้วกลายมาเป็นชื่อคล้องจองกันโดยมิได้นัดหมาย
หลง หลงหลินลับแล
ถูกต้องฮะ
โอ้
เห็นไหมครับนี่คือ
แล้วพี่ที่พี่หนุ่มเอามาฝากนี่หลงหรือหลิน
อันนี้หลงฮะเพราะว่าหลินหมดแล้ว
อ๋อเหรอคะ
หลินเนี่ยราคาลูกหนึ่งประมาณ400กว่าบาท
โอ้
หลงนี่อยู่ที่ประมาณ300คือจะถูกกว่าประมาณ100กว่าบาท
โอ้โฮ ค่ะ
นะครับ
เพราะเหตุใดพี่หนุ่มถามเขาไหม
เพราะว่ามันมีชื่อเสียง
จริงเหรอ
คนนิยมไปกินกันมาก ช่วงที่ทุเรียนที่นี่ออกนะช่วงนี้ไปน่าจะหมดสักประมาณปลายเดือนนี้นะสลา
อ๋อ
แล้วไม่ต้องกลัวฮะพอมาวางปุ๊บเนี่ยฟุบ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 เลยฮะ
หมดเลย
เร็วมากเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่พี่หนุ่มไปมาเนี่ยนะคนกรุงเทพฮะ คือจะเดินถามเลยอันดับแรกเลยลิ้นมีไหมลิ้นมีไหมลิ้นมีไหม
อื ม
ไม่มีฮะพี่หนุ่มไปเจอแค่สองผลเท่านั้นเอง
แล้วได้ทานเปล่า
ไม่ได้ทานฮะเพราะหมดฮะเขาบอกลิ้นนี่ขายดีที่สุดมีการจองกันเลย
เหรอ คุณผู้ฟังฟังดิฉันดีๆนะคะน้องนิดเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอมากได้มา1ลูกค่ะ
ครับ คือเอาละเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะพี่หนุ่มนะคะช่วงนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการดีกว่าค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับ